เราห่างหายไปนานครับกับเกมทหารจิ๋วโรมันมาร์ชเมลโล่ในที่สุดวันนี้ก็มีอัปเดตแล้วเป็นอัปเดตโหมด Battle นะครับไม่ใช่เนื้อเรื่องอะไรเพิ่มด่านใหม่เข้ามาคือด่าน Desert Arena เรานะครับจะต้องรบกับอีก3สีเพื่อยึดครองจุดตรงกลางนะครับผมก็อย่ารอช้าผมขอเป็นกรีกละกันนะครับส่วนศัตรูเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพวกโรมกอและอียิปต์นะครับกรีกเนี่ยก็จะเล่นเป็นลีโอไนดัสนะครับผม This is สปาร์ตาเอาละตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับเวลาขอแค่20 นาทีจบกันละกันนะครับมาลุยเอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่สงครามกันแล้วเรียบร้อยก็อย่ารอช้าสร้างสรรค์นักรบกรีกก่อนเลยละกันนะ19 นายออกมาแล้วไม่พอแค่นั้นครับเราต้องออกไปหาเงินเพิ่มเงินเรามีน้อยไง โอ้ข้างหน้าน้ำเงินคือซีซ่าแห่งโรมสีเหลืองก็คือคีโอพัตราแห่งอียิปต์นะครับสีเขียวก็จะเป็นเวอร์ซิงเจโทลิกจากกอสงครามเริ่มขึ้นแล้ว ตังเรา200แล้วนะครับแบบนี้อัพเป็น skill ปาหอก เตรียมพร้อมนะ เคลี้ยง บุกเลยไป แด่ความรุ่งโรจน์แห่งกรีก คีโอพัตราจิ้มเขาให้โอ้โหหน้ากากบาทเลย <laughs> เมื่อกี้ นี่โอ้ยมันโยนแม่ทัพใหญ่เดือทุ่มเลยโอเค แต่เราก็ยังสามารถเอาชนะตรงกลางได้ ตัง200อีกแล้วนะครับ เราจะอัพเป็น ตีกำแพงเมืองไวขึ้นแล้วกันนะ เผื่อเราต้องบุกบ้านใครนะครับสีเหลืองมาแล้วสีเขียวมาแล้วน้ำเงินไม่มา ถอนกำลังก่อน ดึงเชงเอาไว้ถ้าเราอยู่กลางเนี่ยเราเจอลุมถึงแน่ ไม่ดีฮะ เขียวและเหลืองจะหวดกัน เรารอ บุกเอาน้ำเงินมาแจมครับต้องเข้าซ้ายนะทีนี้ เข้าซ้ายนะ จูโจม จังหวะดีมาก จิ้มมันเข้าไป ดูจากหอกแห่งสปาร์ตันเปล่า ไม่ไง18 นายไหวไหมเนี่ยได้อยู่มั้ง โอ้ยเจอ double โขกผมเจอโขก ไม่ไหวครับมันมาหลังดังกว่าบ้างเนี่ย <laughs> เลือดผมไม่ค่อยไหวแล้ว ไม่ไง โอเคชนะเฉย <laughs> แต่การสูญเสียเนี่ยมากเกินกว่าจะดีใจได้ต้องถอนก่อน <laughs> เสียหนักเกินไปฮะโอเคตัง400เราจะเอาเป็นพลดาบเลยละกันแล้วก็รีฟอร์มทัพใหม่ขึ้นมาครับนี่ 19 นาย เดี๋ยวต้องรอให้ตังครบอีก200จะอัพเป็นพลถือธงแล้วนะครับ สงครามเริ่มอีกแล้วคุณผู้ชม มันอะไรกันเนี่ย ทั้งซ้ายและขวาซีซ่าได้เปรียบสุดเลยอ่ะซีซ่าไม่กล้าเข้านะครับ เราก็ต้องดึงไปก่อน ดึงเชงจังหวะ มันได้ธงแล้วซีซ่าหวดมา เคาะโล่โชว์ ทางนี้ นั่นแหละดีมากบุกเลย ตัง250แล้วนะครับนี่แหละโอกาสทองอัพพลถือธงมา แม่ทัพสีเหลืองตายครับเอาลุย ถอยก่อนถอยก่อนเรามันอยู่ในระยะยิงของป้อมเขานะครับ สีเขียวบุกซีซ่าว่ะโอ้ยอย่างซ่าเลย <laughs> ทหารก้าวของข้าออกมา เดี๋ยวเมื่อมีการบุกป้อมกันแล้วนะครับเราก็ต้องบุกป้อมบ้าง จะเห็นชัดเลยว่าสีเขียวเนี่ยมันแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้สีเหลืองอ่อนแอสุดครับ ในเมื่ออ่อนแอสุดก็ต้องจบสิ้นไป เราต้องตีที่นี่ ตีเลย ตัง200เกือบ300แล้วนะครับเราจะอัพ skill ก่อนเลยอัพเป็นยึดธงไวขึ้น 50% ฮะ กด buff ก่อน ทันไหมเนี่ย ต้องรีบตีให้แตกก่อนมันกลับมา เร็วเข้า15นายแล้ว เข้าไปเลย ทันอยู่แหละมีคนตีบ้านเราเลยครับเดาว่าสีเหลืองแน่เลยเนี่ยมันตีบ้านผม แต่คนมันน้อยมันคงตีช้า เอาบ้านมันคืนก่อน เราได้บ้านสีเหลืองแล้วเย้ สร้างทหารออกมา แล้วก็ฆ่า บนกำแพงนี้ หลุมถึงมันครับ อีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงยังไม่ตายเลยนะครับต้องคีย์ให้จบถ้าไม่จบเนี่ยเดี๋ยวมันแอบยึดธงเรานะครับ เสร็จแล้วกลับไปการบ้านต่อทหาร มันเข้าไปในบ้านเราแล้ว มันหวังจะเคลมบ้านเราตังเรา400 400เนี่ยเราอัพเป็นพลธงเกิดไวขึ้น เดี๋ยวนะสีเหลือง เป็นธงขาวแล้วว่ะทันไหมเนี่ย ต้องทันต้องทัน ได้โปรดเถอะ มาแล้ว <laughs> เราเข้าสกัดก่อนได้คุณผู้ชม ข้ามันไอ้พวกแอบหลอยเอ้ย จบสิ้นคีโอพัตตา ราชินีผู้เลอโฉมแห่งอียิปต์ตายแล้วนะครับ เป็นของเรานะฮะกลับมาเป็นของเราแล้วตัง300เดี๋ยวผมขอเพิ่มความจุกองทัพก่อนละกันนะให้เป็น25นายแล้วก็สร้างทหารเพิ่ม บวกต่อ ตรงกลางโอ้เฮ้ยซีซ่ากลับบ้านเหรออย่าเพิ่งกลับสิหันมาสู้ก่อน สู้ตรงกลางก็ซีซ่า แต่ต้องยึดธงก่อนครับเพื่อล่อซีซ่ามาเคาะโล่โชว์ นั่นแหละ เอาเลย ชาวกรีกเอ๋ย สู้เพื่อมาตุภูมิ พอยเราเด้งอัพแล้วนะครับพอยเด้งอัพแบบนี้ก็ต้องเอาไปอัพเป็นตีแรงขึ้นแล้วกันนะ สีเขียวออกจากบ้านว่ะอ้าว ในเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ต้องหลอยบ้านเขานะครับเต็มตัวตีบ้านสีเขียวได้เลย ดึงจังหวะก่อนให้มันไม่มองเรา อย่ามองมาสิ <laughs> มันยังมองโอเคเลิกมองแล้วครับ ชุดแรกอาจจะตีไม่ได้ต้องชุด2ชุดแรกเนี่ยคงได้แค่ประตูเมืองพังเหรอมั้งคาดว่านะเอาลองดูครับ รีบไปรีบกลับ ทำเวลาหน่อยแล้ว ทหารผมหอกติดหัวกันเต็มเลย <laughs> คือมันปาค่อนข้างแม่นไงปาใส่หัวอย่างเดียวเลยครับ15นายแล้วเสี่ยงดวงยึดเลย ตามมาก่อน ต้องเสี่ยงดวงดู ตึงกำลังเอาไว้ตึงกำลังเอาไว้ โอเคครับสีเขียวพ่ายแพ้ไปคุณผู้ชม เรียบร้อยลาก่อนสีเขียวนายไม่ได้ไปต่อ มันแพ้ให้ซีซ่าไปครับและซีซ่าตอนนี้มันไปบ้านเกิดผมแล้วผมต้องกลับไปฆ่ามันว่ะไอซีซ่า มันเข้าแบบสบายๆเลยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยกำแพงพังอยู่นะครับ เอาละซีซ่าแกกับข้าได้เจอกันหน่อยแล้วแหละ บังอาจมากบังอาจหลอยบ้านข้า เหมือนจุดของเราเนี่ยเท่สุดไง มันรับความเท่ไม่ไหวครับมันเลยเข้าไปยึดเลยคุณผู้ชม skill เราสามารถอัพเพิ่มได้ครับเงินเราเหลือมากอะผมอัพทุกอย่างก่อนแล้วกันนะ มันออกมาแล้ว แกเจอกับข้าหน่อยซีซ่า เตรียมพร้อม เคลี้ยงอะ โดนอยู่ฮะ ลุยเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาบ้านเราคืนนะ ตามมาตามมา นี่คือโอกาสทองแล้ว ประตูบ้านยังพังอยู่ด้วย <laughs> นี่แหละ เอาคืนหน่อย ทหารมันเริ่มน้อยครับเพราะว่ามันยึดได้เสร็จเนี่ยมันสร้างทหารกันบ้านเลยอ่ะ ถ้ามันสร้างทหารกันบ้านเยอะเท่ากับว่ามีทหารสู้ในแบบปกติเนี่ยน้อยลงนะครับมันก็เต็มตัวพ่ายแพ้ได้ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็กลับไปการธงกลางเพราะเดาว่าซีซ่าเนี่ยกลับมากลางแน่ๆเลยฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ชนะแล้วได้ point ขึ้นด้วย point ขึ้นเนี่ย up damage ต่อ แล้วก็กลับไปสู้กับมันที่บ้านเกิดของมันครับ นั่นไงมันออกมาหา ทางนี้ซีซ่า ตังเรา 1,200 แล้วเอาเป็นทหารใหม่แล้วก็ปาหอก2ครั้ง cooldown ปาหอกลดลงครับ เคาะโล่โชว์ไปหน่อย ยั่วยุยั่วยุ เคลี้ยง ไม่โดนว่ะอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่โดนนะ <laughs> กะยากอยู่ หวดเลยละกันไม่ไง ตอนนี้แกเนี่ยหัวเดียวเทียมรีบแล้วไม่มีใครคอยช่วยต่อไป ต้องช่วยตัวเองทหาร ตึงกำลังเอาไว้เดี๋ยวไปเอาทัพเสริมมาก่อน เงินเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่มากกว่าเงินเลยนำนะครับ25นาย ทหารชุดใหม่ด้วยทหารหอกของเราตัวใหม่เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะครับเลือดเยอะขึ้นด้วย มันมาอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นงั้นสินะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ชิมหอก ก็ต้องมีบาดเจ็บบ้างแหละและลุย กดบัฟตีแรงครับแล้วก็หวดมันให้เละเป็นโจ๊ก พอยขึ้น ไอ้สี่ซ่าเจอจิ้มหน่อยเรียบร้อยสู้มัน เข้าเลย ผมเดาว่าเงินมันเหลือน้อยกว่าเราแล้วมันแพ้ศึกเราบ่อย โอเค cooldown อีก8วิครับจะสามารถกด skill ได้ระหว่างนี้ อัพ buff ตีแรงขึ้นไปก่อน 8% ละ มันปาหอกใส่ผม จิ้มมันหน้าประตูเมืองนี่แหละเว้ย มันสู้ไปเกิดไปได้แต่เราตีแรงกว่า อาจจะชนะก็ได้ โอ้ไม่ไหวว่ามันเยอะเกินครับเราแก่งกว่าเราเก่งกว่าแต่มันเยอะกว่า <laughs> จะสู้เยี่ยงไรเล่า ต้องกลับไปเกณฑ์ทหารเพิ่มก่อน ทหารกล้าแห่งกรีก ข้าศึกอยู่ตรงหน้าพวกเจ้าแล้ว มันเคาะโล่โชว์ว่ะเอาเราเคาะโชว์บ้าง ผลหอก โอ้โหยังไม่โดนอีกเลย <laughs> นี่ขนาดกดต่ำแล้วเนี่ย เยี่ยมมากจบอย่างไวครับ เพราะเราคือสปาร์ตัน โอเคทีนี้เราก็ต้องรอให้มันออกมาจากบ้านมันต้องกระหายเงินทองจุดจุดเดียวไม่สามารถได้เงินเยอะครับต้องมี 2-3 จุดขึ้นไปมันออกมาแล้ว ทหารกล้าแห่งกรีกรับการมาเยือนหน่อยพลหอกเตรียมพร้อมง้างขึ้นมาเคลี้ยงเข้าไป จู่โจม แด่อาณาจักรกีดลุ่งโลดครับเดี๋ยวผมถอยไปเติมทหารก่อนแล้วกันนะเรียกคนมารอเอาไว้ เพื่อเตรียมชาร์จใส่บ้านใหญ่มันครับ ทหารแล้วถอนกำลังมาแล้วเหรอ เรียกคนงานมาเอ้ยคนงานนักรบสู้ศึก เอาละทหารที่เหลือ เอาให้ครบ25และเราจะไปกันเลย มันยังพยายามออกมาอีกนะครับ โอ้ ชัดแจ้งแดงแจ๋เลยว่ามันเงินเหลือน้อยแล้วดูทหารมันดิ ทหารมันน้อยมากอะ ตายอย่างนี้ตาย ตายแง่มแง่ม บุก ทลายอาณาจักรโรมันอันยิ่งใหญ่ให้สิ้นซากครับด้วยน้ำมือของสปาร์ตันผู้ยืนยง มาแล้ว ประจันบานเต็มรูปแบบโอ้ไม่นะมันฆ่าในกองผมไปในกองตายนี่บัฟหายนะฮะแต่เราเยอะกว่า เราก็ต้องชนะสิ <laughs> และแล้ว โอ้ กำลังจะปาใส่ด้วยคำเท่เลย <laughs> ปาเสียหลักหมด <laughs> ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ไอซีซ่ามาขอหวด หลังแอนไปเลยฮะ จึ๊ก ไม่น่ารอด ในศึกนี้ครับเรียบร้อยเราได้รับซึ่งชัยชนะไป โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมมันอัปเดตมีแค่นี้จริงๆครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเกมมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยเราค่อยกลับมาเล่นกันละกันนะครับแต่วันนี้ขอบคุณมากที่แวะเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม